สวัสดีชาวราศีตุลทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ชาวราศีตุลดวงการงานเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงปักนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าท่านไหนยังไม่ได้กดนะครับ จะช่วยให้พวกเราไม่พลาดจากข้อมูลข่าวสารจากดวงดาวนะครับกดไว้เลยนะครับผม ชาวราศีตุลเนี่ยนะฮะ ตอนนี้องค์พระสุริยเทพย้ายวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะ ย้ายจากราศีเมษไปที่ราศีพฤษภ แต่เดิมราศีเมษก็เป็นราศีที่อยู่ตรงข้ามกับราศีตุลอยู่แล้วนะครับ ท่านก็เป็นปัจจีภวะ เป็นสภาวะที่เจ็ดเป็นสภาวะเล็ง เป็นสภาวะดีงามนะครับอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยองค์พระสุริยเทพไม่ได้มอบแสงแห่งความดีงามให้กับชาวราศีตุลแล้วนะครับ ท่านขยับไปหนึ่งราศีไปสู่ราศีพฤษภ ราศีพฤษภก็เป็นราศีที่อยู่ในตำแหน่งนะที่เรียกว่าตำแหน่งที่แปดนะครับ Eight House หรือว่าอายุบวะนะหรือมรณภพนะหลักโหราศาสตร์ไทยก็เรียกมรณภพนะจะพบความมรณะหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวเราทำแบบไหนนะครับ ถ้าไม่ทำให้ดีก็ไม่ดีแน่นอนนะครับ ตำแหน่งอายุบวะเนี่ยองค์พระสุริยเทพเข้าไปอยู่ตรงนี้หมายความว่าความสำเร็จนะสุริยเทพหมายถึงความสำเร็จหน้าที่การงานความยิ่งใหญ่การวางแผนนะครับบวกกับความหมายของอายุบวะหมายถึงความเสื่อม ความมีปัญหา ความเสียหาย ความบกพร่องนะครับ ก็แปลว่าแผนการที่เราวางไว้เนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยนะมันผิด มันผิด มันบกพร่องนะมันจะนำมาซึ่งความไม่สมบูรณ์เสียหายนะครับ กระบวนการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับใคร ก็เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลนะครับ ชาวราศีตุลผู้มีสุริยเทพอยู่ที่ตำแหน่งราศีตุลนั่นแหละนะครับ อย่างนี้เราจะต้องแก้ไขอย่างไรนะ ก็บอกกันก่อนเลยว่า นะฮะบอกกันก่อนเลยว่า เมื่อไรก็ตามนะครับที่เราเข้าสู่ตำแหน่งอายุบวะ มรณสภาพเนี่ยนะครับ เราต้องถนอมสิ่งที่เป็นปัจจุบันของเราให้ช้าที่สุด ถนอมไว้ ค่อยๆใช้ ค่อยๆเดิน ค่อยๆทำนะครับ คนที่ล้มคือคนที่วิ่งครับนะคนที่เร็วคือคนที่พลาดนะอันนี้คือหลักเลยนะฮะหลักทางการแก้ไขและหลักการเข้าใจดวงดาวนะครับ เวลาดวงดาวเข้าสู่ตำแหน่งมรณสภาพเข้าสู่ตำแหน่งอายุบวะเนี่ยใครก็ตามที่มีความหวัง มีความฝันมีเป้าหมายใหญ่โตนะครับจะต้องซอยย่อยเป้าหมายนั้นให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยๆทำวัตถุประสงค์ย่อยๆเป้าหมายย่อยๆให้สำเร็จไปทีละชิ้นทีละอันนะครับเป้าหมายใหญ่จะทำให้เราพลาดเสมอเวลาดวงเราเข้ามรณะเข้าสู่ภาวะเสื่อมนะครับเปรียบเหมือนคนที่แก่แล้วคนที่ใช้ร่างกายมานานแล้วมีอายุมากแล้วนะอายุบวะนี่แหละแล้วตัวเราเนี่ยยังใช้ร่างกายเหมือนวัยหนุ่มยังใช้งานหนักยังใช้งานไม่ถนอมยังใช้งานด้วยความรวดเร็วกระฉับกระเฉงเกินกว่ากายที่มันมีสภาวะเสื่อมแล้วเกินกว่ากายภาพที่มันมีความแก่แล้วชราแล้วนะครับมันจะเกิดข้อขัดข้องอย่างชัดเจนมันฝืนไม่ได้นะครับเพราะนั้นการงานหน้าที่ของใครในช่วงนี้ของชาวราศีตุลในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีโครงสร้างที่ต้องเร่งต้องหาคนช่วยครับถ้าหากว่าคุณไม่หาคนมาช่วยแล้วตัวเองเร่งด้วยตัวเองก็จะเกิดข้อผิดพลาดอย่างแน่นอนครับเพราะจักรวาลนี้ยุติธรรมเขาจะมีช่วงที่เราพึ่งตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับช่วงที่เราไม่ได้รับอนุญาตให้เราพึ่งตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมลองคิดดูครับถ้าคนทุกคนในจักรวาลนี้พึ่งตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ในทุกๆเรื่องเราคงไม่รู้จักที่จะพึ่งพาคนอื่นเราคงไม่รู้จักที่จะเห็นน้ำใจคนอื่นที่เขาช่วยเหลือใช่ไหมครับแต่นี่คือความยุติธรรมครับจักรวาลได้เอื้อเฟื้อให้เราได้มีโอกาส ที่จะพึ่งพาคนอื่นด้วยนะครับ และคนอื่นก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในความสำเร็จของเราด้วย ชาวราศีตุลช่วงนี้ ดาวประจำของชาวราศีตุลคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ยืนช่วยเหลืออยู่เต็มที่เลย เพราะว่าดาวพระศุกร์ยืนอยู่ในตำแหน่งชูปครับ ชูปคือความเป็นมงคล ชูปคือโชคดี ชูปคือความเป็นสิ่งดีงามที่มาจากบุญเก่าที่เราเคยทำไว้ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ราศีมิถุนเป็นชูปแก่ชาวราศีตุลนะ ถึงแม้องค์พระสุริยเทพจะเป็นมรณสภาพ เป็น Eight House ก็ดี แต่เรื่องของมรณะเนี่ยนะครับ หลายต่อหลายคนที่อยู่ในอาชีพมรณะ อยู่ในการงานในที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา ซ่อมแซม แก้ไขปรับปรุงนะครับ อ่า ก็จะมีความดีงามอย่างมากนะครับ เพราะว่าความสำเร็จเกิดจากการซ่อม ความสำเร็จเกิดจากการซ่อม ความสำเร็จเกิดจากการแก้ไข ความสำเร็จเกิดจากการปรับปรุง นั้นใครไปอยู่อาชีพการงาน ประเภทนี้ ถ้าเป็นชาวราศีตุลขึ้นแน่นอน ร่ำรวยขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ฮะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีตุล ถ้าจะลดกำลังของมรณสภาพลงนะครับ มรณสภาพสถิตราศีพฤษภเนี่ย เทพประจำคือพระพายครับ กับองค์พระพิฆเนศมหาเทพ ก็ไปบูชาองค์เทพสองพระองค์นี้นะ วายุเทพกับองค์พระพิฆเนศมหาเทพ วายุเทพนั้นต้องประกอบศาสนาพิธีสำคัญ เพราะเป็นเทพประจำธาตุและประจำทิศ ก็ไม่ได้มีเทวรูปรูปเคารพอะไรที่เราจะหาได้นะครับ อาจจะต้องเป็นศาสนาพิธีพราหมณ์สำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระพิฆเนศมหาเทพคนนี้คุณก็หาได้ทั่วๆไปนะครับ บูชาด้วยขนมโมทกะขนมลาดูก็จะผ่านพ้นนะครับ นั่นคือชาวราศีตุลที่เป็น Eight House นะ ก็ตลอดปักนี้ทั้งปักนะ สิบหก พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เลยไปจนถึงปักหน้าด้วยซ้ำนะฮะ ชาวราศีตุลก็ดูแลถนอมตัวเองให้ดีนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เราจะได้ไม่พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารจากอาจารย์มงกุฎนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ